วันที่ 3 กันยายน 2565 ตรงนี้ก็ตรงกับ วันพระ ขึ้น8ค่ำ เดือน 10 ก็เลยไปเลย1เดือน ประมาณ8วัน 1เดือนกับ8วันก็จะวัน ออกพรรษาละ นี่เราตั้งใจ ปฏิบัติ ฝึกหัดจิต นี่เราได้สวดมนต์ไม่ได้พิจารณาว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เวลามันล่วงไปเร็วมากนะ พระพุทธเจ้าตรัสถึง น้ำค้างที่อยู่ยอดหญ้านะ มันต้องแสงพระอาทิตย์แล้วก็เหือดแห้งไป น้ำค้างที่อยู่ยอดหญ้า ก็ระเหยไป ชีวิตของเรานี่มันก็ระเหยไปทุกวัน ตั้งแต่เกิดขึ้นมาแล้ว เจริญเติบโตไปก็เจริญเติบโตไปเพื่อความแก่เจ็บ แล้วก็แตกสลาย เราได้มาอาศัยธาตุสี่นี้ แสดงว่าเราก็มีกรรมที่ดีเรียกว่ามีกรรม เป็นแดนเกิดเป็นที่กำเนิด นั้นพลังงานทั้งหลายก็เป็นที่กำเนิด ของ พลังงานความร้อน ก๊าซก็ดีน้ำมันก็ตาม ตั้งแต่มันขาดแคลนก็ วุ่นวายกันไปทั่วโลก น้ำมันแพงค่าไฟแพงค่าครองชีพแพง การดำรงชีวิตก็ลำบากขึ้น นี่เราก็มีกรรมเป็นที่กำเนิด เรามาเกิด กำเนิดมาเป็นมนุษย์ ต้องมีกรรมที่ดีมา ถึงได้ร่างกายนี้เป็นมนุษย์ ถ้ากรรมวิบากกรรมที่ไม่ดีให้ผล ก็มีกรรมไม่ได้กำเนิดเหมือนกันกำเนิดที่ต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้เห็นพวกสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย หรือถ้า มีวิบากกรรมที่มันรุนแรงก็อาจจะไปเกิดใน นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอีก เป็นภพภูมิที่มีความทุกข์ กรรมทั้งหลายที่เราได้ทำเนี่ย ก็เป็นของเรา เราทำกรรมดีทำวัดสวดมนต์ ทำบุญทำกุศล ภาวนาสร้างกรรมดี ก็เป็นของเรา เป็นทรัพย์เป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ เห็นไหมทรัพย์ภายนอก น้ำท่วมทรัพย์ก็หมดไปไฟไหม้ แม้แต่ชีวิตก็ตายไปได้ เกิดสงคราม เกิดภัย พิบัติต่างๆไฟสงคราม ไฟน้ำท่วมไฟไหม้อุบัติเหตุ ทรัพย์ทั้งหลาย มันก็อยู่ไม่ได้แม้แต่ร่างกายนี่ก็ตายก็ได้ แต่ทรัพย์ความดีเป็นบุญกุศลที่เราได้ สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ เป็นกรรมที่ดี จะติดตามเราไป ทรัพย์ภายนอกไม่ได้ติดตามเรา เรามีมากมีน้อยก็เอาไว้ในโลกนี้ ไม่ได้ไปด้วย แต่ความดี ที่ต่างคนต่างทำก็ของใครของใครของเราเลย แบ่งกันก็ไม่ได้ แต่อนุโมทนาบุญก็เราก็ได้บุญด้วย แต่เราทำกรรมดีมามากจะแบ่งให้คนอื่นก็ไม่ได้ ใครทำคนนั้นก็เป็นคนได้ นี่ยิ่งทำกรรมไม่ดีจะมาแบ่งให้ก็ไม่มีใครเอา เป็นของหนัก บุญเป็นของเบา เราแผ่บุญกุศลได้นะแผ่ บาปไปไม่มีใครเอาของหนัก เราต้องพิจารณาว่าเราทำกรรมอะไร จะเป็นบุญหรือเป็นบาปเราก็ต้องรับกรรม เป็นของเรา เราก็ต้องเลือกเอา เรามีปัญญา เราก็ต้องเลือกว่าเราจะ ทำกรรมอะไร อย่างนักบวชเนี่ยเรามาสร้างกรรมดีนะ ละบาปบำเพ็ญบุญ มีศีล เป็นลูกของพระพุทธเจ้า เป็นสกยปุตร ก็มีหน้าที่ ว่าเราเข้ามาถึงวรรณะอันต่างอันวิเศษ ในห่มผ้ากาสาวพัสถือธงชัยของพระอรหันต์ เป็นที่กราบไหว้ ของมนุษย์ เทวดาทั้งหลาย แต่ว่า ผ้ากาสาวพัสห่มห่อกายนี้แล้วใจของเราต้องทำให้ดีด้วย มีศีลมีธรรม ว่าพระ มาจากคำว่าวะระแปลว่าประเสริฐ ประเสริฐในเรื่องของศีล ประเสริฐในเรื่องความเสียสละ ประเสริฐในเรื่องของการเจริญสติทำสมาธิปัญญา เพราะการดำรงชีวิต ของเราเนื่องโดยคนอื่น จะเป็นปัจจัยสี่ ค่าน้ำค่าไฟ เราได้อยู่สบายครับเพราะว่า คุณของพระพุทธเจ้าความเมตตากรุณาความเสียสละของญาติโยม ที่ทำการงานเหน็ดเหนื่อยมากตลอดทั้ง5 วันมีวันหยุด2 วัน แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งมาทำบุญ ทำกุศล แล้วก็มีโอกาสดีที่เราจะศึกษา ปฏิบัติสร้างกรรมที่ดี มีโอกาส ถ้าเรา ต้องไปประกอบสัมมาอาชีพ ก็ไม่แน่ว่าการดำรงศีลของเราก็ไม่ใช่ง่าย ลำบากทีเดียว ถ้าเรามีโอกาสดีแล้วอย่างนี้ก็ พยายามสร้างกรรมที่ดีปฏิบัติให้มาก ไม่ประมาท ยิ่งชีวิตนี่มันน้อยนัก มันสั้นมาก ไม่นานก็100 ปีมันก็ตายกันหมด มีโอกาสดีอย่างนี้นะก็พยายามแหละ เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา มันศรัทธาญาติโยมนะตื่นตีสี่ก็ตื่นได้นะภาวนา บางทีก็ตีสามครึ่งก็ตื่นภาวนาตลอด น่าสรรเสริญตั้งใจ มุ่งมั่น ที่จะเจริญสติทำสมาธิ พอรู้อยู่แล้วว่าเราจะพ้นทุกข์ได้ต้องมีปัญญา ปัญญา จะไม่ได้ต้องมีสมาธิสติที่แนบแน่น ถึงพร้อมด้วยศีล มีความเพียรพยายามเห็นไปในวัฏสงสาร ก็มุ่งมั่นปฏิบัติ ในวัฏฆราวาสก็ทำมาค้าขายประกอบสัมมาอาชีพ จะลำบากยากอย่างไรก็ให้มีสติ ภาวนาไปด้วย ได้มีเวลาเป็นของของเราบ้าง เห็นวันพระ เราก็หยุดบ้าง หรือถ้าไม่ตรงวันพระก็วันเสาร์อาทิตย์สักหนึ่งวันเราก็หยุดบ้าง หาทรัพย์ภายในบ้าง ทรัพย์ภายนอกเราจะมีพอสมควร ไม่มากก็พออยู่ได้ หาทรัพย์ภายใน มองไปข้างหน้าว่ามันเหลือน้อยแล้ว ถ้าเราอายุ60ถ้า80ปีเป็นเกณฑ์เราก็เหลืออีก20ปีเท่านั้นเอง เราก็จะมามองอยู่ในโลกนี้เราอยู่ไม่นานนั่นนี่ นี่พระพุทธเจ้า สอนให้เราพิจารณาถึงความไม่ประมาทอย่างนี้แหละ ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท พอเราเผลอไปแป๊บเดียวกับปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งแหละ ไม่นาน เรานั่งกันอยู่นี่เผลอไปอีกทีหนึ่งก็ ผ่านไป5 ปีแล้ว ผ่านไป10 ปีแล้วก็หมด เวลา เวลาเราไม่นานอยู่ในโลก นั่นก็สร้างกรรมที่ดีสร้างกรรมที่เป็นบุญที่กุศล เพราะสิ่งนี้จะตามเราไป เพราะสิ่งนี้จะตามเราไปเราก็ต้องเอาของดีๆไปใช่ไหม เราต้องเอาไปด้วย เราก็อยากจะได้ของดีเท่านั้นแหละอาหารก็ทำดีๆ หุงข้าวดีอาหารดีๆน้ำก็น้ำที่ดีเสื้อผ้าก็สะอาดที่ดีหมดอะ แต่อยู่อาศัยยารักษาโรค เราก็ต้อง เอาจิตเราให้ดี เก็บหอมรอมริบในการประกอบกรรมที่ดีมา อันนี้จะเป็น ประโยชน์ต่อจิตใจของเรามาก เพราะเรามี บุญที่มีกำเนิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ในชาติต่อไปอย่างน้อยอย่าให้ต่ำกว่ามนุษย์ ให้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังดีหรือสูงขึ้นไปเป็นเทวดาเป็นพรหม แต่ชาติที่เราจะเกิดไปข้างหน้ามันอยู่ที่ใจนี่ก่อนนะ แต่ใจตอนนี้เป็นเทวดาก็ตายไปก็เป็นเทวดาได้ ใจเป็นพรหมในสมาธิตายไปก็เป็นพรหม ใจเป็นพระ พระโสดาบันตายไปก็มาเกิดอีกเหมือนกันแต่ไม่เกินชาติไม่เกิน7ชาติไม่มีชาติที่8สูงขึ้นไปอีกก็ การเกิดมาในมนุษย์เนี่ยมันน้อยลงไปเพราะเห็นโทษเนี่ย เห็นมนุษย์นี่ไม่น่ามาเกิดอะไร ในร่างกายนี้ มันเป็นแดนทรมานของใจอย่างหนึ่งเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้เราไม่เห็นนี่ก็คือความเพลิน เพลินในรูปในเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นี่พอใจปรารถนาเราก็เพลินไป ก็ต้องอาศัย ขันธ์ห้า แต่จะเป็นนายเห็นโทษของขันธ์ห้า มันเป็นโทษ ลำบาก วันนี้โยมมาทำบุญก็บอกโยมถ้าอายุสัก99 ปีนะ ก็บอกครับไม่ไหวครับ ผมไม่ต้องการมันลำบาก มันจะเป็นทุกข์ แต่ว่าไม่รู้ว่าเกิดจะตายแล้วไปไหนอะ เห็นไหมคติยังไม่แน่นอนต้องฝึกจิตไป ไอ้คติของเรามันแน่นอนมันเราจะมี ภพกำเนิดที่ดีขึ้นไปอีก ก็ต้องเกิดในใจนี้ซะก่อน ตามใจเป็นเทวดากันอยู่ในปัจจุบันนี่นะ จิตสงบแล้วก็พิจารณาให้เห็นนั้น ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจะได้เป็นพระ ปิดอบายภูมิ ก็ต้องมุ่งหวัง ยิ่งเป็นพระก็ต้องพิจารณาว่าคุณวิเศษในตัวเรายังมีไหม เราจะได้ไม่เก้อเขินเมื่อมีเพื่อน พรหมจารีถามว่าเรามีสมาธิหรือยังเรามีสติไหมเรามีที่พึ่งทางใจหรือยัง เรามีปัญญาไหมเราเข้าใจธรรมะลึกซึ้งหรือยัง เราได้เห็นชิมความว่างบ้างหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เราประมาทไม่ได้ ให้พิจารณา แต่เราพิจารณาและปฏิบัติเช่นเราทำความสะอาดกุฏิวิหาร เป็นผู้ที่ทำเรียบร้อย เป็นปฏิปทาที่เลิกกับคนอื่นเนาะ ทำความสะอาดจัดได้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้ามีความสกปรกเกิดขึ้นสักนิดนึงเราก็เห็นแล้ว เพราะเราทำสะอาดอยู่เสมอ นี่สะอาดภายนอกถ้าเราทำความสะอาด ใจเราอะ เราก็จะเห็นกิเลสที่มาเกาะใจเรา บางทีเซนก็จะสอนมันมีกระจกบานหนึ่ง มันเป็นต้นโพน มีฝุ่นละอองมาเกาะ ก็มันปัดกวาดเช็ดถู กระจกก็ใสเหมือนจิตเรา พอมีสมาธิมันก็ ใสขึ้น พอนิวรณ์เกิดขึ้นมามันก็ขุ่นมัวแล้วก็เข้าสมาธิอีก ต่อมาก็พิจารณา ป้องกันไม่ให้ มีอะไรมากอดใจเรา อันนี้มันมีใจอยู่เห็นว่าสักแต่ว่าใจเหมือนกันนะ ใจได้ไม่เราก็ไม่ยึดใจมาเป็นตัวเราอีกให้มันเป็นว่างไปซะ ไม่มีอะไรกอดได้เพราะมันเป็นความว่างไปหมด นี่ก็บรรลุธรรม นี่พิจารณาไปอย่างนี้แหละนะในธรรมะที่เราสวดมนต์กันวันนี้ฆราวาสก็พิจารณาได้ เหมือนกัน ในตั้งใจกัน